ผ้าไทย Sky walk @ หนองบัวลำภู แพนเค้กฯ“เดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยบน Sky walk แห่งแรกในโลกยิ่งใหญ่ตระการตา วันนี้ 12 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วนอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ บริเวณภูแอ่น ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดงานผ้าไทย Sky walk @ หนองบัวลำภู เดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยบน Sky walk แห่งแรกในโลก สู่ Smart Tourism สร้างสรรค์สู่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวิถีลุ่มภู พร้อมด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู นายศักดิ์ศรีเครือเนตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายอนุพงศ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายศศิน พัฒนภิรมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายอำเภอโนนสัง นายอำเภออุบลรัตน์ โดยมีพระครูวิมลธรรมกร หลวงตาลิน เจ้าคณะอำเภอโนนสัง และดร.พระมหาสมดี พระครูโกวิสุตาภรณ์ ร่วมเสริมสิริมงคล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานอย่างเนืองแน่น นายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า ผ้าไทย Sky walk ดำเนินการตามโครงการสร้างเสริมพัฒนาการกิจกรรมการท่องเที่ยวสู่ Smart Tourism ภายใต้กิจกรรมหลักเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สู่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวิถีลุ่มภู เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอโนนสัง สร้างให้อำเภอโนนสังเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว เมืองแห่งความสุข วันนี้ได้เห็นพลังของทีมงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมมือกันสร้างจุดเช็คอินแห่งใหม่ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาสัมผัสความงามทางธรรมชาติเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ ณ จุดชมวิวช่องเขาขาด อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ภูแอ่น Sky walk แห่งนี้ นับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เป็นที่น่าประทับใจ ซึ่งภูแอ่น Sky walk มีขนาดกว้าง 16 เมตร ยาว 21 เมตร ได้รับงบประมาณการก่อสร้างจากจังหวัดหนองบัวลำภู และกลุ่มจังหวัดจำนวนกว่า 21 ล้านบาท เริ่มทดลองเปิดให้บริการในวันที่ 12-14 เมษายน 2566 ภายใต้การกำกับดูแลบริหารจัดการ โดยอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ พร้อมการท่องเที่ยวอนาคต เพื่อเชื่อมโยงจากหาดโนนยาว ชายหาดน้ำจืดเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีความงดงามทางธรรมชาติ ซึ่งนับเป็นผลดีที่สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากหาดโนนยาว มายังจุดชมธรรมชาติยกระดับ หรือภูแอ่น Sky walk นายเศรษฐชัย ยุทธเศรษฐศิริ พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า โดยวิสัยทัศน์แห่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวของหนองบัวลำภู เมืองผ้า น่าอยู่ น่าเที่ยว เมืองแห่งสามทอ ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม นำมาสู่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ผสมผสานกับกลิ่นอายของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และการสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอพื้นถิ่นที่ยังมีอยู่อย่างแพร่หลาย เป็นที่มาของการจัดทำโครงการ สร้างเสริมพัฒนากิจกรรมพัฒนาการท่องเที่ยว สู่ Smart Tourism กิจกรรมเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สู่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวิถีลุ่มภู ผ้าไทย Sky walk ซึ่งได้กำหนดจุดดำเนินการพร้อมกัน 2 จุด ในพื้นที่ภูแอ่น Sky walk ตำบลบ้านค้อ และในพื้นที่หาดโนนยาว ตำบลโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง โดยภายในงานวันนี้มีการแสดงแฟชั่นโชว์ ผ้าทอพื้นเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ด้วยนางแบบชั้นนำของประเทศไทย แพนเค้ก เขมนิจ จามิกร และนายแบบนางแบบมากกว่า 30 คน แห่งแรกในโลกบน Sky walk สุพัชรการแก้วสิงห์ ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวา รายงาน